ครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อณรงค์จันแดงครับอยู่บ้านทุ่งหมูน้อยตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
ครับอันนี้สวนอะไรครับ
สวนเผือกครับ
สวนเผือกโอ้โหเจริญเติบโตดีมากครับความสมบูรณ์นะครับทั้งใบทั้งต้นอายุเท่าไหร่แล้วเผือกของเรา
ครับผม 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 ประมาณ6 เดือนกว่าครับ
6 เดือนกว่าแล้วขออนุญาตนะครับเล่าย้อนหลังนิดนึงบอกว่านะครับมีผลลัพธ์ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว
ครับผม
เผือกของพี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ปีนี้ผมปลูก2 ไร่ครับปีแล้วก็ปลูก2
2 ไร่
ไร่ครับ
อ๋อคราวที่แล้วก็2ไร่เหมือนกัน
ครับผม
2ไร่รอบที่แล้วได้ไปน้ำหนักรวมเท่าไหร่ครับ
ได้5 ตันต่อไร่ครับ
อ๋อก็คือ2ไร่10 ตัน
10 ตันครับผม
แล้วปกตินะครับมันก่อนหน้านี้ได้เท่าไหร่
ประมาณ3 ตันหรือ4 ตันนะครับ
อ๋อก็คือผลผลิตเพิ่ม
ผลผลิตมันเพิ่มครับ
นะครับ
ครับเพราะผมใช้โฟทีช่วย แล้วก็ผลผลิต
ใช้โฟทีช่วย
ครับผม
แน่นอนละว่าเผือกเนี่ยมันจะต้องดูแลเกือบปีเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับ การที่เอาโฟทีมาช่วยเนี่ยแสดงว่าก็ใส่ปุ๋ยด้วยอยู่แล้ว
ใช้ด้วยครับ
ใส่มากขึ้นหรือลดลงครับ
มันก็ลดลงลดปุ๋ยลงครับปีแล้วผม ลดปุ๋ยประมาณ7-8 ลูกกระสอบครับ
โอ้ก็หลายตังค์นะ 7-8 ลูกนะใช่ไหมครับ
หลายตังค์ครับ 7-8 พันนะครับ
แล้วรอบนี้ ความสมบูรณ์ของเขาโดยรวมเป็นไงบ้างครับ
ดีครับดีครับผมก็ยังดีกับปีแล้วกันนะครับเพราะว่าปีนี้ใบมันหนามันใหญ่ครับ
ถูกใจไหม
ครับถูกใจพอใจด้วย
ขนาดรอบที่แล้วได้ไปไร่ละ5 ตันนะ
ครับผม
ก็ทำเงินไปพอสมควรเลยล่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้จะใช้ต่อไปไหมฮะ
ใช้ครับนี่แนะนำให้เกษตรกรบ้านนี้ใช้อยู่เลย
อ๋อดีไหม
มีหลายเจ้าเลยที่ใจแย่ใจอย่างผมนี่ผมก็แนะนำเปิ้นใช้
ครับก็สิ่งดีๆเราก็อยากมอบให้เนาะ
ครับผม